สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับ ปิดท้ายนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ฮานอยสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับผม เอามาดูนะครับผลงานของวันที่ สามสิบ นะครับที่ผ่านมานั้นเป็นยังไงกันบ้างทั้งสามรอบ นะครับ ผลเมื่อช่วงเย็นนะครับผม สามตัวบน รอบพิเศษนะครับ สองหกศูนย์ สองตาราง สองศูนย์ รอบธรรมดานะครับ สามตัวบน เก้าห้าห้า สองตัวล่าง แปดหนึ่ง นะครับผม วี พี นะครับ สามตัวบน สี่แปดหนึ่ง สองตัวล่าง แปดหก นะครับ ชุดจับนะครับผม ห้าแปดศูนย์สี่ นะ สามเจ็ดเก้า นะครับผม เข้า ตัวเดียวเอง เบิ้ลนะครับ วันนี้ชุดวินมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ หลุด นะครับ ตัวเด่น เก้าหนึ่งหก นะครับผม หก รอบพิเศษ หนึ่ง รอบธรรมดานะครับ แล้วก็ หนึ่ง กับ หก บนล่างรอบ วี พี นะครับ มา สอง ตัวเนาะนะครับผม หนึ่ง กับ หก ชุด สอง ตัวนะครับ มีตัวไหนเข้าบ้าง เข้าไป หนึ่ง ชุด ส่งท้ายนะครับผมก็คือ แปดหก นะ อ้อ มี หกศูนย์ นะครับ รอบพิเศษนะครับผม มาตรงนะครับ หนึ่ง รอบนะครับ มาตัวกลับ หนึ่ง รอบนะครับผม นั่นคือผลงานของที่ สามสิบ นะครับ สามสิบเอ็ด นะครับผม สิงหาคมนะ ส่งท้าย นะครับผม สองตัวนะครับ สี่หกสี่แปดเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเก้าสามสี่เก้าสี่สองเจ็ดเก้านะครับปิดท้ายด้วยเจ็ดหนึ่ง นะครับผมตัวเด่นนะครับ หกหนึ่งห้านะครับผม นี่คือแนวทางนะครับสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดนะส่งท้าย เดือนสิงหาคมนะครับผมลองพิจารณากันดูก็แล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกกดไลค์กดถูกใจ นะครับ ช่วงนี้อาจ จะไม่ได้ไลฟ์สดไปสักพัก นะครับ ว่าทำคลิปมันจะ สะดวกกว่าด้วยแล้วก็ มี ช่องผี นะครับ สามสี่ วันติดแล้วช่วงนี้นะ แอบ มาลอบกัดช่วงเวลาทำงานนะครับผม แต่ก็ยังดีนะ ที่ คอมเมนต์ไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะครับผม ตามแช่งแม้กระทั่งในคลิปนะ ไม่เป็นไรนะครับผม มีวิธีที่ช่วยได้เยอะนะ อ่ะนะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะวันไหนสะดวกก็เดี๋ยวจะมานั่งไลฟ์สดนะครับผม ช่วงนี้ก็ ฝากแนวทางไว้นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ